4 วิธีรับมือหน้าฝนเพื่อผิวสุขภาพดี ข้อแรกคือทาครีมกันแดดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนก็ตามแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้คือการทาครีมกันแดด เพราะก็จะช่วยปกป้องและเสริมความแข็งแกร่งให้กับชั้นผิว และปกป้องการทำลายผิวจากรังสี UV ข้อที่ 2 คือการรักษาความสะอาดค่ะ ในน้ำฝนเนี่ยจะเต็มไปด้วยเชื้อโรค สิ่งสกปรก แล้วก็สารเคมี ถ้าเราไปถูกฝนมานะคะ เราควรที่จะต้องอาบน้ำแล้วก็สระผมในทันทีนะคะ เพราะถ้าเกิดเราปล่อยให้ตัวแล้วก็ศีรษะชื้นเนี่ยค่ะ จะเสี่ยงต่อการเกิดโรคจากเชื้อรา เป็นสิว แล้วก็เป็นผดผื่น ข้อต่อมาคือเราควรจะบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าตอนที่เราทำความสะอาดผิวแล้วเนี่ย ผิวเราจะสูญเสียความชุ่มชื้นค่ะ เราควรที่จะบำรุงผิวเนี่ยในทันทีเลย โดยที่ใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่เหมาะกับสภาพผิวของเรานะคะ และช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะพี่นกแนะนำให้ใช้เป็นพวก oil free นะคะ ข้อสุดท้ายคือ ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ เพราะว่าน้ำสะอาดเนี่ยจะทำให้เลือดไหลเวียนดีนะคะ ผิวเราชุ่มชื้นไม่แห้งกร้าน ถ้าใครอยากรู้เคล็ดลับสวยย้อนวัย กดติดตามไว้นะคะ ยิ่งติดตามยิ่งหน้าเด็กลง